แม่อ้อมกำลังจะเก็บกระบะทราย เมฆมันก็ชอบแกล้งอะค่ะ ไอ้ลุงก็นี่ค่ะ ปีนอยู่นี่ค่ะ หนีเมฆโห ไม่เล่นละ โหโห <laughs> คือเขาจะเล่น เมฆจะเล่น แต่ว่าไอ้ลุงก็แบบจะเอาจริง เมฆไปไหนละ เอ้า เมฆอยู่ข้างล่าง หมอกอยู่ข้างบน แม่อ้อมกำลังจะเก็บกระบะทรายจะให้อาหารค่ะ ดูไอ้ลุงนะคะ ดูไอ้ลุง <laughs> ปีนหนีเมฆค่ะ เมฆจ้องอยู่ นี่เมฆจ้องอยู่นี่ <laughs> ปีนหนีเมฆ เอาเข้าไป ที่ต้องกว้างไอ้ลุง เออ ดูมันค่ะ ดูมัน พยายามที่จะปีนหนีเมฆ เมฆก็จ้องอยู่ <laughs> เนี่ยหนีไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เมฆกระโดดตาม เมฆ อากาศค่อนข้างร้อนมากนะคะ ร้อนแบบมากๆเลยอะ แล้วนี้แม่อ้อมก็ พัดลมต้องเปิดไอเย็น ดูน้องฟ้านอนเลยนะ ฟ้าขา ฟ้า หนูเป็นผู้หญิงนะลูก ทำไมหนูนอนถังแข้งถังขางี้ล่ะคะ ประจำค่ะ นอนถังแข้งถังขางี้ประจำนะคะ พี่เมฆพี่หมอกเป็นแมวที่ไม่ชอบความเย็น เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ค่อนข้างห่างพัดลม แต่ไอ้ลุงกับน้องฟ้าน่ะชอบพัดลมนะคะ พี่หมอกนอน แล้วก็ไอ้ลุงนี่ก็มีปัญหาเรื่อง ปาก แม่อ้อมแค่หยุดยาไปแค่ 2-3 วันเองนะ แต่ตอนนี้เริ่มกินขึ้นมาอีกแล้วค่ะ มันก็เริ่มดีขึ้น นะคะ สงสารมัน <laughs> มันร้องบางทีก็โมโหนะ แล้วทีนี้เนี่ยคือมันก็มีปัญหาว่าพัดลมตัวเนี้ยมันตั้งแต่แม่อ้อมเอาไปล้างอะนะคะมันก็เกิดปัญหาว่าเหมือนมันรั่ว เพราะว่าเวลาที่เราเปิดน้ำไอเย็นเนี่ยมันก็จะดีดแป๊ะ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 เพราะฉะนั้นแม่อ้อมก็เลยต้องใช้วิธีว่าหมั่นเดินมาดูนะคะ แล้วก็ ให้น้ำมันล้นออกมาแล้วเราก็จะปิด เพราะว่าเหมือนกับว่าให้น้ำเนี่ยมันล้นออกมาโดนพวกแผ่นพวกนี้เพื่อให้มันสร้างความเย็นขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็แม่อ้อมต้องมาใส่เจลนะคะ วันนี้ต้องใส่เจล เพราะไม่ใส่เจลไม่ได้เลย มันร้อนมันร้อนมากอะนะคะ แล้วก็มอมอนก็ถ้าเปิดพัดลมไอเย็นมอมอนจะไม่ร้องเลย ถ้าไม่เปิดก็คือจะโวยวายนิดหน่อย นะคะ ส่วนพี่ฝน ก็คือพัดลมเนี่ยต้องใส่เจลไว้นะคะใส่เจลไว้เพราะว่าพี่ฝนรู้อยู่ ว่าเป็นยังไงแล้ววันนี้อาบน้ำให้ก็คือเจอแผลประมาณ 3-4 จุดนะคะนี่แม่อ้อมยังไม่แน่ใจว่าจะต้อง ให้กินยาหรือเปล่านะคะถ้ากินยาก็คือต้องกินยาบำรุงตับด้วยควบคู่กันไปเนื่องจากว่าไม่งั้นพี่ฝนจะมีปัญหาเรื่องตับค่าตับพี่ฝนจะค่อนข้างสูงเพราะว่าพี่ฝนกินยาเยอะทีนี้ถ้าหากว่าจะให้กินยารักษาแผลด้วยก็คือต้องยา3ขนาดก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะร่วม 2,000 นะคะ3ขนาดน่ะมันใช้เยอะมากเพราะว่าส่วนยา ไทรอยด์กับยากันชักก็เดือนหนึ่ง 3,800 แล้วนะคะมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ทีนี้แม่อ้อมก็อุตส่าห์สั่งพัดลมมาเพื่อจะให้กรงใหญ่เขาเพราะว่าตัวนั้นมันเสียไงปรากฏว่าพัดลมก็มีปัญหาพัดลมมันแตกแล้วก็ทำแจ้งเคลมบริษัทมันไปแล้วล่ะค่ะก็เดี๋ยวเขาจะมารับกลับ จ่ายตังค์ไปแล้วด้วย เพิ่งมาตรวจที่หลังว่ามันมีปัญหา แล้วก็อากาศอบอ้าวมากเหมือนฝนจะตกนะคะเหมือนฝนจะตกเลยเราก็เมื่อคืนมันตกนะคะประมาณตอนตี 2เมื่อคืนมันตก นะคะ นอนกันสบายค่ะ ถึงจะอยู่อย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้ลำบากอะไรนะคะแล้วก็อย่างกรงแม่อ้อมใหญ่มาก กรงแม่อ้อมใหญ่มากเลยก็คือเหมือนกับเป็นบ้านนะคะตรงนี้มันเหมือนกับเป็นบ้านแต่ว่าบ้านคนละหลังกันลักษณะกรงของแม่อ้อมไม่ได้เป็นกรงแบบ ทั่วๆไปที่ว่าเตี้ยๆนะคะอันนี้สูงยันหลังคาเลยกรงเนี้ยคือใหญ่มากเหมือนบ้านของเขา หลังเล็กๆหลังนึงของแมวนะ ไม่ใช่กรงธรรมดานะคะแล้วก็ไม่ใช่กรงราคาถูก อันนี้แม่อ้อมไม่ได้ว่าคนที่เขามาคอมเมนต์มันก่อนนะคะ ไม่ได้ว่าคนที่มาคอมเมนต์มันก่อน แล้วก็ มันก็สูงพอสมควรทั้งทุกกรงแล้วก็ใหญ่พอสมควรเป็นเหมือนบ้านเขาหลังนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของแมวซึ่งแม่อ้อมเลี้ยงอากาศมันร้อนนะคะทีเนี้ยเมื่อคืนวันอาทิตย์ พี่ฝนก็เที่ยวเดินวนไปวนมาหาที่นอนนะคะปรากฏว่าไปนอนหลังบ้านไม่นอนธรรมดาค่ะฉี่ใส่กรงน้องนะแม่อ้อมโมโหมากอยากจะฟาดสักตุ๊บนึง ก็ฟาดไม่ได้นะคะเสร็จเมื่อวานก่อน ก็คือเดินไปเดินมาแล้วก็ไปฉี่ใส่ถังแก๊สนะคะ แม่อ้อมก็แบบกลับมาตายแล้วก็เลยต้องใช้รั้วเขียวแบบอันนี้นะคะเราไปไว้หลังบ้านแล้วก็ปิดไม่ให้เข้าแล้วบางทีกลางคืนก็2 คืนแล้วพี่ฝนก็จะนอนตรงนี้บ้างนะคะนอนหน้าบ้านบ้างแม่อ้อมก็ปล่อยนะคะ คือมันร้อนนะเราเข้าใจนะ ก็ปล่อยให้นอนตามสบายไปก่อนแล้วก็ดูเอาแล้วก็คอยไล่ดึกๆเอาถ้ามันร้อนน้อยหน่อยก็ให้เข้ามานอนในบ้านค่ะไม่ให้ออกไปนอนข้างนอกแต่แม่อ้อมก็ให้เขากินยาแล้วแหละคือไอยากำจัดเห็บหมัดเพราะมันจะกันพยาธิเม็ดเลือดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เพราะว่าเราก็เข้าใจมันร้อนมากค่ะเดือนนี้ร้อนจริงๆ เอามาอยู่คู่กับนักรบ รบยังมากินทุกวันนะอุ้ยตาเอีย พันแข้งพันขาระวังรถนะลูกเดี๋ยวก่อนรถมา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  เพราะว่าเอาไว้ในบ้านไม่ได้ถ้าไว้ในบ้านอะหลบฝนมันจะกินค่ะแม่อ้อมต้องเอามาไว้ข้างนอก อ่ะตรงนี้ก่อนตาเอียกินไปก่อนลูกเดี๋ยวเอาน้ำให้เพราะว่าเดี๋ยวนักรบจะต้องมาด้วย ต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะไม่กินไม่กินค่ะมาอ้อนงองแงงงองแงงจะอ้อนอะไรฮะอ้อนอะไรอ้อนอะไรฮะ ไปกินนู่นไม่ต้องมาอ้อนเลยวุ่นวายจะทำงานยังทำกรงไม่เสร็จเลยเข้าใจไหม ไปอ้อนอะไรนักหนา จะทำงานตาเอีย ดูดูค่ะดูดู ดู ดู <laughs> จะทำงานไปก่อนนะอย่ายุ่งนะ นี่ไงคะที่แม่อ้อมบอกว่ามานอน อันนี้คือฉี่ไว้นะฉี่เสร็จแล้วก็นอนใกล้ๆฉี่แม่อ้อมต้องปล่อยน้ำให้มันไหลผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้แม่อ้อมกำลังปล่อยน้ำให้มันไหลอยู่เพราะว่ามันเหม็นฉี่ค่ะแล้วตัวเองฉี่เสร็จก็นอนข้างฉี่ตัวเองนะแล้วแม่อ้อมก็ต้องปล่อยน้ำเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นน้ำท่อแอร์มันไหลลงมานะ คือแม่อ้อมเข้าใจว่ามันร้อนนะคะ ตรงนี้ลมเย็นมากแล้วก็นอนพื้นมันเย็นด้วยเพราะว่ามันจะมีน้ำตลอดแม่อ้อมเพิ่งจะ รดน้ำต้นไม้ไปนะคะก็เลยมานอนได้ อันนี้กำลังปล่อยน้ำฉี่ไหลขอโทษนะคะค่าน้ำเดือนที่ผ่านมา500คิดดูแล้วกัน เพราะแม่อ้อมต้องปล่อยแบบนี้คือฉีดแล้วมันจะกระเด็นแล้วมันก็จะเหม็นไปทั่วไงก็ใช้วิธีปล่อยให้มันไหลไปตามทาง แล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะคะกลางคืนเดี๋ยวก็ฉี่อีกแต่ฉี่ตรงไหนอะไม่รู้ นอนมองน้ำนะ <laughs> อาบน้ำแล้วด้วยนะวันเนี้ย เอาที่สบายใจไหมฝนฮะ แต่ผอมลงนะคะแม่อ้อมบอกเลยว่าตอนที่เราใส่สายรัดเนี่ยสายมันแม่อ้อมจะรู้เลยว่าแบบผอมลงมาก จะปล่อยให้หยุดน้ำก็ยังไม่ได้เพราะแม่อ้อมยังได้กลิ่นเหม็นอยู่เลยเหม็นฉี่จัดมากด้วยนะ หยุดก่อนค่ะ ปล่อยให้นอนไปค่ะ ดูเอาแล้วกัน